ตู้เว็บไง
อุ้ย อุ้ย เบ็ดหัก
เบ็ดหักซะแล้ว โอ้โห
เป็นไง ไปมา ลบ
จักนาที
ถ่ายโลด ถ่ายยาวเลย ตัดมาตัดเอา ขุดเหยื่อครับ ไปใส่เบ็ด
อันนี้ตัวบักใหญ่ก็ปุกกี้
เหยื่อไปใส่เบ็ดครับผม
จะมุนหลาย เอานะ พูดไปของโป้ขาว นะ เคลียร์เบิ่ง นั่นดิ
ได้ละ
นั่นดิ เขาอยู่บ่ล่ะ อันนี้ ตัวนี้
พอก่อน
อันนี้ ตัวนี้ กัดแล้ว เอ้ย เบิ่ง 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 ปลา แต่ว่าเปลี่ยนไม้ บ่เห็นดอก มือปลา สักนาทีหนึ่ง 2 นาที นาทีกว่า
พอ
เสียบซื่อๆ บ่ ฮะ เสียบซื่อๆ บ่
เอาก็เสียบ เสียบ ใส่เป็นบ่เอา
ปึ๊ก จังซี่บ่
<laughs>
เอาเลยบ่
เออ
ดูดีๆ อะ ตัดมือท้องเลย
เป็นบ่ <laughs> ครับ พามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงนำท้องทุ่งนาครับ ตะเว็นก็สิตกดินนะ โอ้
เรียบร้อย
ไปบุละ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังที่หก ที่เจ็ดนี่แหละ ไปตามน้ำกันหน้าเฮานี่แหละ ผมเลย ไป ฟังต่อไป เบ็ดปลาต้อง เอาให้จมๆนะ มันคือกันกับเบ็ดกบ มาต่อ ยินเสียงเขียดบ่
จักแล้ว
หายากเด้นี่
จักแล้ว
บ่บันนอกบันหน้าอีหลีหาบ่ได้เด้เสียงเขียดแบบ น่ะเสียงเขียดฮ้อง 5 โมงแลง 6 โมงแลง
5 โมงแลงแล้ว
ต่อครับ ทางน้ำไหลอีกละ เอา นะ นี่สินะ
เกลือจ้ะ
เบิ่งเอา ไปได้ บ่ทันพอจักนาทีซ้ำ เบิ่งเพิ่นดึงเบ็ดนะ ดึงบ่ นี่ดึงเบ็ดเด้อว่าหั่น เอา ปล่อยดึงอยู่ก่อน เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง
นั่นที่หัวปลา เจ้าเห็นบ่ หัวปลา ปลาค่อ
ดึงแล้ว
ตู้โตแบบใหญ่ หมานจั๊วะ โตแบบใหญ่
อุ้ย อุ้ย เบ็ดหัก
เบ็ดหักซะแล้ว โอ้โห
เป็นไง หมานบ่
โอ้ my god
ใส่บ่ทันคำซ้ำ กำลังสิย่างกลับ โอ้
บ่
ได้เอาแนวใส่มานำ
ตัวแบบไงครับ
แหกหมาน แหกหมานครับ แหกหมาน